อุ๊ย สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหาหอย วันนี้จะมาหาหอยแครง นี่วันนี้เราจะมาหาหอยแครง หาปากหอยแครง มาดูซิว่าเราจะหาได้ไหมหอยแครง วันก่อนเรามาไม่ได้ วันนี้เราจะมาหาหอยแครงและหอยลาย น้ำลงเยอะมาก ขณะนี้เป็นเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที อากาศร้อน มีผู้ช่วยด้วย เดินตามหลัง ผู้ช่วยอย่างงูผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน วันนี้เรามีอาวุธคือไม้ นี่ ไม้ แล้วก็ถัง มาดูอาวุธ ผู้ช่วย มีมีด มีขวดน้ำ มีทัพพี แล้วก็มีช้างน้อย <laughs> อาวุธมีช้างน้อยมาด้วย <laughs> เราจะมาหาปากหอยแครง แล้วก็แทงหอยลาย หาหอยกลม เอาทุกหอย ขอให้ได้หอย อุ้ยอากาศสวยมากเลย ดู พี่น้อง ดู ไอ้ทะเลทรายมันเป็นคลื่นดูสวยมากเลย นู่นมีคนหาอยู่ เยอะอยู่นะวันนี้คนหาเยอะ เออ น้ำแห้งเยอะมากเลย แห้งพ่อๆกับมือนั้นเข้ามาบ่ฮึมือเขาพอได้หอยนะ <laughs> โอ้ยอากาศดีสวย ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หาหอยเลยนะคะ เดี๋ยวไปถึงที่หาหอยค่อยไปเจอกัน เดินไปอีกไกลพอสมควร ถึงแล้วค่ะ ที่หาหอย นี่ น้ำลงเยอะมาก เดินมาเป็นกิโลเกือบสองกิโลได้จากบนฝั่ง เดี๋ยวเราจะมาดูปากหอยแครงนะคะ วิธีหาปากหอยแครงไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ แต่ชอบหา เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินดู ว่าปากหอยแครงมันอยู่ยังไง เคยหาแต่หอยกลม ยังไม่เคยหาหอยแครงหูน้ำแห้งเยอะมากดู ถึงเนี่ย จนมาถึงสาหร่ายเลย นี่มันใช่ปากหอยไหม เห็นน้ำพ่นมาเมื่อกี้ โอ้ นี่ เราได้หนึ่งหอย โอ้ หอยกลม อันนี้เราได้หอยกลม ลูกเบ้อเร่อเลย นี่ปากไหม ไม่ใช่ โอ้ย โอ้ ตกใจหมด หอยกลมลูกใหญ่อยู่ได้หยอง เมื่อกี้เราแทงปุ๊บมันพ่นน้ำเราไม่มาดูกันว่าหอยอะไร โอ้ ฉีดได้หอยขาว เมื่อกี้แทงแล้วมันพ่นน้ำดังพรุบเลย ดูหอยขาว ใช่ไหมหอยหรือว่าหอยคันไถที่เขาเรียก นี่ได้แล้ว ฉีดเราแทงปุ๊บมันพ่นน้ำปั๊บเลย นี่เขาแทงอย่างนี้ ป้าเขาบอกมา เราลองมาแทง ในหญ้าที่ป้าเขาเคยหาดู เขาดูยังไงไม่รู้ เอานี่ไง พ่นน้ำขึ้นมา หอยอะไรแทงมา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 เรื่อยๆ ในที่สุดเราก็ได้หอยแครง โอ้ยหอยลายนี่ ได้แล้วหอยลายลูกแรก เย่แทงพ่นน้ำปุ๊บปุ๊บเมื่อกี้ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ มันพ่นน้ำยังไง แต่มันอยู่ลึกมาก เดี๋ยวถ้าเจออีกลูกเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่า อยู่ยังไง แต่หอยหอยลายอยู่ลึกมาก ลึกกว่าทุกหอยเลย ดูได้เลย เน่าไหม เน่า เมื่อกี้แทงไปตรงนี้เจอมันพ่นน้ำมาดูสิเราจะได้หอยอะไร โอ้หอยลายอีกแล้วค่ะหอยลายอีกค่ะหอยลายอีกหาต่อไป เริ่มหาเป็นแล้วเว้ย เฮ้ยเจอปู เจอปูปูหิน พ่นขึ้นมาอย่างแรงเลยไม่รู้หอยอะไร โอ้ย โห หอยอะไรวะ ใหญ่มาก โอ้ หอยอะไรวะ ใหญ่มากเลยโอ้ น้ำพ่นขึ้นมาอย่างแรง แต่เราไม่รู้ว่าหอยอะไร แต่เขากินได้เพราะว่าเคยนี่พ่นออกมาอีกอันหนึ่งละเรามาดูว่าตรงนี้มันหอยอะไร นี่ นี่มีน้ำพ่นออกมาที่หนึ่ง ไม่รู้อะไร ไม่มีน้ำพ่น ไม่รู้อะไรตรงนี้ น้ำพ่นขึ้นมาเหมือนกัน ที่พ่นเหมือนทุกอันเลย ไหนดูได้หอยอะไรโอ้ได้หอยกลม นี่ได้หอยกลม โอ้ได้อะไรบ้าง โอ้ นี่ตรงนี้เอ้ย อันนี้ได้หอยกลม ไม้แหลมหักแล้ว พี่น่าละป้าเขาบอกว่าให้เอา เป็นเหล็กมามันจะได้ไม่หัก เราเอาเป็นไม้หัก ทำแหลมๆมามาหักเฉยเลย ปลายแหลมหักแล้ว ออกมาเรามาดูลุ้นกันว่ามันคือหอยอะไร โอ้ยหอยกลมนี่ ได้แต่หอยกลมอันนี้ เมื่อกี้ได้ ตรงนั้น ได้เมื่อกี้ ไปเอาถังก่อน โอ้ยนี่ ได้เยอะอยู่เด้ ครั้งแรกหาหอยลายในหญ้างอ ในป่างอ นี่อันนึง พ่นน้ำเหมือนกันแต่ไม่รู้อะไรพ่นน้ำอ๋อหอยกลมอีกแล้วไปแทงมาเจอปูม้าดูดูมันสู้เรารู้ <laughs> เอ้ยเราไม่ได้ทำอะไรเรามาแทงหอยเฉยๆเราไม่เอาเองหรอก ปูม้าดูมันสู้ดูมันสู้ <laughs> มึงยองมึงมันกลางอันนี้สู้เขา <laughs> เออไปลงไปไม่เอาหรอก นี่มองจกลงไปดูเอามือล้วงลงไปเลยแต่ไม่รู้ว่าหอยอะไร เอามีดขึ้นมาก่อนเลย
หอยหยังวะ บ่มีหอย
ดิมันคือปอดน้ำแห้งแท้
มันปอดน้ำติ
เออ ไม่มีจริงๆด้วย รู้ได้หอยไต โอ้น้ำแห้งเยอะมาก มีสาหร่ายอยู่นี่เขาเรียกย่างอ เต็มเลย ไปพอแล้ว หาสองชั่วโมง กลับบ้านแล้ว นี่สรุปก่อน นี่ได้หอย ไม่ได้สรุปไม่ได้หอยแครงสักลูกเลย
อันนี้ก็ได้เยอะ
อืมได้เปลือกหอย สรุปไม่ได้หอยแครงสักลูกเลยเพราะไม่เห็นปากมัน หรือว่าหาไม่เป็นไม่รู้ ไปค่ะกลับบ้านร้อนมาก ใช่ไหม ใช่ไหม ไปสรุปหาสองชั่วโมงครึ่งได้หอยคันไถหอยขาวหอยกลม หอยลาย อะไรนี่หอย นี่ ก่อนกลับลองแทงเล่นๆได้หอยลายเฉยเลยเนี่ย อุ้ย ดีจัง นี่นี่ก่อนกลับ เดี๋ยวเราจะแทงไปเรื่อยๆ อุ้ยมันได้เฉยเลยแม่ ถึงเวลา แทงเล่นๆได้หอยลายเฉยเลย ไปกลับบ้าน
อืมกลับหลายเที่ยแล้วเนาะข้อยก็ว่ามันกลับเนาะ
มันก็ได้หอยเนาะ ไป กลับบ้านกันค่ะ ไปทำงานต่อ ร้อน ร้อนมากๆนู่นฝั่งอยู่บนนู้น เจอกันวิดีโอต่อไปนะคะวิดีโอต่อไป รอติดตามว่าเราจะหาหอยแครง ยังไง เรามาสามรอบแล้วเรายังไม่ได้หอยแครงเลย เดี๋ยวรอบหน้ากดติดตามไว้นะคะเจอกันวิดีโอต่อไปค่ะ See you next video.